สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ อีก ไม่กี่วันนะคะก็จะเป็นวันมาฆบูชานะคะ
อืม
แล้ววันนี้ค่ะมีหนังสือเล่มนี้นะคะ
อ่า
ทำไมพระสงฆ์ต้องดูแลสุขภาพก็ใช้ชื่อว่า Why ทำไมพระสงฆ์ต้องดูแลสุขภาพนะคะตามดูตามรู้ให้เท่าทันก็เป็นหนังสือที่ทางคณะ
อ่าฮะ
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็จัดทำขึ้นนะคะเพื่อที่จะ
อืม อืม
ถวายให้กับ พระภิกษุ
อ๋อ
ทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับครับฮะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้คิดกันเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ไหมคะ เราไปแต่ให้ท่านให้พรไง
อืม
แต่เราก็ลืมไปว่าท่านเองก็เป็นมนุษย์นะ
อืม
ว่าร่างกายของท่านก็มีความเสื่อมเป็นธรรมดาเช่นเดียวกันเพราะสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราเองก็ควรที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะทางคณะแพทย์เนี่ยก็เลยจัดทำหนังสือเล่มนี้เราเป็นฆราวาสเนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงวันสำคัญนะวันมาฆบูชา
ครับ ฮะ อืม
คนก็จะไปทำบุญกัน
อืม
นี่เวลาไปทำบุญเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่ก็คือการถวายอาหารให้กับพระภิกษุสงฆ์
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่ ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาหารดีๆเนี่ยแหละค่ะนำพาซึ่ง
อืมอืม
โรคภัยไข้เจ็บให้กับพระภิกษุด้วยจากการทำวิจัยหนังสือเล่มนี้เนี่ยให้พระภิกษุอ่านแล้วก็ให้กับฆราวาสอ่านด้วยเพื่อที่จะเราจะได้
อืม อืม
ทำนุบำรุงพุทธศาสนาหรือว่าดูแลพระสงฆ์เนี่ยได้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะอันนี้บอกว่าดีนะเราเป็นชาวพุทธก็ควรที่จะได้เรียนรู้ถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อืม ฮะ ครับ ครับ มาที่คำถามคำตอบปัญหาทางพระพุทธศาสนานะฮะวันนี้มีคนถามว่า พระพุทธเจ้าสรรเสริญ เรื่องนิวาตะ นะฮะนิวาตะแปลว่าการถ่อมตนเนี่ยไว้อย่างไรนะฮะอาจารย์สุชีพท่านก็ได้อธิบายว่าเรื่องของการถ่อมตนหรือว่านิวาตะนั้นแปลตามศัพท์แปลว่าการเอาลมออก ไม่พองเป็นลักษณะที่ดีงาม สุภาพอ่อนโยนไม่ยกตนข่มท่าน พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นมงคลสูงสุดหนึ่งนะฮะซึ่งมีกล่าวในพระไตรปิฎกนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรม จะต้อง อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่อวดว่าเรามีธรรมสูงกว่าคนอื่นการอวด ว่าเรามีภูมิสูงกว่าคนอื่นอะไรพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งปฏิบัติธรรมจะต้องมีความ อะไรนะถ่อมตนนะไม่อหังกาไม่พองไม่พองใช่ไหมเพราะนิวาตะแปลว่าเอาลมออกก็เลยแฟบ
ค่ะ
เลยแฟบนะครับ
เราก็เอากิเลสนะคะออกทุกๆวันนะคะ เอากิเลสออกทุกๆวันโดยเฉพาะคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะในวันมาฆบูชาก็คือ
ครับ
ละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพองมีอัตตาเยอะเนี่ยนั่นใจเราก็เศร้าหมองแล้วนะคะไม่บริสุทธิ์แล้วนะคะเรื่องแบบนี้เราก็ต้องน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาปฏิบัติเรื่อยๆนะคะขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะรู้สึกเองว่าจิตใจของเราเนี่ยมันก็สงบแล้วก็ธรรมะเนี่ยแหละค่ะจะดึงสติของเราเอาไว้โดยเฉพาะเวลาเรามีเรื่องทุกข์เนี่ยนะคะควรจะคิดถึงธรรมะแต่พอสุขเนี่ยไม่ค่อยคิดถึงสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์เนี่ยเราควรจะมีธรรมะเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราขัดเกลาตัวเราเรื่อยๆนะคะเหมือนอย่างแขกรับเชิญของเรานะคะคุณแม่จอยแล้วก็น้องของขวัญคุณแม่จอยเองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ชอบเด็กเลยนะคะแต่ว่าจากการที่ ทุกข์นี่แหละก็เลย หาว่าเราจะพ้นทุกข์เนี่ยเราจะเข้าใจทุกข์เราจะอยู่กับทุกข์เนี่ยได้ยังไงนะคะก็ไปที่เสถียรธรรมสถานหลังจากที่ได้ไปใกล้ชิดแล้วก็ร่วมโครงการแล้วก็เป็นจิตอาสานะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะสามารถที่จะแบบว่าอยู่ร่วมกับเด็กได้แล้วก็เห็นแง่งามของเด็กๆนะคะวันนี้มีลูกน้อยน้องของขวัญนะคะนี่แหละค่ะการที่เราเตรียมตัวมาโดยตลอดนะจากการที่เข้าใจตัวเองดีเห็นไหมพอมีลูกเนี่ยนะคะก็เข้าใจลูกนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าอยากจะรู้ว่าวิธีการที่ คุณแม่จอยเนี่ยนะคะเลี้ยงดูน้องของขวัญเนี่ยยังไงนะคะก็ติดตามต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะแล้วท่านแม่ชีท่านทราบไหมว่าเราไม่ชอบเด็กเลย
ค่ะท่านทราบค่ะ
อ๋อท่านทราบ
ใช่ค่ะ
ท่านก็ดีใจนะที่เราอยากจะลองดู
<laughs>
<laughs> ค่ะแล้วไงคะ
แล้วก็พอได้อยู่กับเด็กอะค่ะ เด็กมีมุมที่น่ารักอะค่ะที่เราแบบไม่เคยเห็นเพราะพอจอยไม่ได้มีเด็กเล็กๆในบ้านใช่ไหมคะก็จะไม่เคยเห็นเด็กๆเขาก็น่ารักหูเด็กๆแบบที่มาบวชก็จะดูแลตัวเองได้ซักผ้าได้ทำอะไรได้แล้วเวลาเด็ก
ค่ะ
ใสๆอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้พอจอยได้เห็นอย่างเงี้ยเราก็เปิดใจ กับเด็กอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่าเห็นเด็กแล้วก็ชอบคือพอไม่ชอบจะชอบเข้าไปแกล้งเด็กเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋อไม่ชอบและแกล้งเด็กอีก
แล้วก็แกล้งด้วยอย่างเงี้ยค่ะนิสัยไม่ดีเลย แต่แบบพอเราเห็น เราก็จะมองเห็นว่าแบบเด็กก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เรา แบบนี่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ อืมอ๋อพอเราได้บวชแล้วก็เริ่ม เข้าใจเด็กมากขึ้นอยู่กับเด็กมากขึ้นเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรียกอะไรแง่งามของเด็ก
ใช่
นะคะอ๋อตั้งแต่นั้นมาเราเลิกนิสัยไม่ชอบเด็กเลยเหรอคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
เวลาเด็กร้องข้างๆเนี่ยยังรำคาญไหมคะหรือว่าน้อยลง
เออ น้อยลงค่ะ น้อยลง
อืม ค่ะก็โชคดีเนาะ โชคดีที่เราได้เรียนรู้การอยู่กับเด็กอ่ะเพราะว่าพอเรามี
พอมีลูก
ของขวัญ
ร้องเสียงดังมากค่ะ <laughs> ตอนที่ออกมาจากท้องอะค่ะแล้วเขาก็ร้องเสียงดังมากจอยบอกโห นี่ฉันโดนเขาแล้วเหรอแบบว่าเจอเด็กร้องเสียงดัง <laughs> นี่ฉันนะแบบเหมือนกับว่ามันต้องฝึกอะแน่ๆเลยฉันเจอเด็กร้องเสียงดังเพราะว่าเราไม่ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เจอเด็กเสียงดังที่เป็นลูกของเราเงี้ยค่ะแบบร้องแบบโอ้โหเสียงดังมาก
อ่า อืม โอ้ยโชคดีนะที่เราไปปรับความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรารู้ว่าเราจะต้องวางใจไงค่ะ
ค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้พอมีน้องของขวัญปุ๊บเนี่ยเหมือนเราผ่านการทดสอบมาแล้วนะเรียนรู้มาเรียบร้อยแล้วอะ
ใช่ ประมาณระดับหนึ่งค่ะ
ระดับหนึ่งอืมค่ะลูกรู้หรือเปล่าลูกร้องเสียงดัง
ใช่ค่ะ
รู้ค่ะ
โอ้รู้ด้วย <laughs> แล้วตอนนี้ยังร้องไหมคะ
ร้องค่ะแต่ไม่เสียงแรงเท่าเดิมแล้วก็ไม่นานเท่าเดิม
ไม่นานเท่าเดิม
จะร้องนานเฉพาะเวลาหาของไม่เจอค่ะ
แล้วทำไมหาไม่เจอคะ
เพราะว่าเก็บไม่เรียบร้อยค่ะ
เก็บไม่เรียบร้อยใครเก็บไม่เรียบร้อยคะ
หนู
อ๋อหนูเอง <laughs> นี่เขาเป็นเด็กสอนง่ายเนาะเลี้ยงง่ายไหมคะเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายค่ะ
อะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเขาเลี้ยงง่ายอะ คือได้เป็นผลพวงมาจากการที่เราไปเข้าตอนที่เราตั้งครรภ์เข้าคอร์ส
อืมเขาคุยรู้เรื่องค่ะ
อืม
คุยรู้เรื่องแล้วก็เขาก็ไม่ได้เป็นเด็กที่แบบ โยเย คือตอนจอยท้องค่ะเอ๊ะหมายถึงว่าตอนออกมาเลี้ยงใช่ไหมคะคือเขาก็เป็นเวลาค่ะนอนก็คือนอนคือเรามันเขาจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ใช่แล้วก็เออเราสื่อสารคุยกันแบบรู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วได้คุยกับคุณแม่อื่นๆไหมที่เข้าคอร์สพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยว่าสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าลูกเราทุกคนแบบว่าเลี้ยงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนะคะ
อืม
มีลูกเขาก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ วิธีการแก้ปัญหาเวลา เด็กเขา ดื้ออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาสอนด้วยไหมคะ
คุณยายก็จะสอนแม่ค่ะ
อ๋อสอนแม่
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเวลาลูกแบบมีภาวะหรือเวลาลูกดื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องแม่ก็ต้องจัดการใจตัวเองก่อน เราจะไม่ยังไม่ไปจัดเราไม่ไปจัดการลูกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
กลับมาดึงลมหายใจของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พอเราพอเมื่อไหร่ เราก็ค่อยแบบไปคุยกับลูกเนี่ยค่ะ อย่างเวลาถ้าลูกงอแงแบบจะเอาอะไรให้ได้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แล้วคือ
แม่ก็กรี๊ดใส่หนู
ใช่เคยนะคะ
อ๋อไม่เอา
<laughs> สองรอบ
เคยหลุดนะคะ
สองรอบด้วย
นี่จำถึงทุกวันนี้นะคะตอนนั้นประมาณ3
อืม
ขวบอะค่ะ ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเป็นช่วงที่แบบพีคมากแบบเด็กแบบ โอ้โหเขาก็ร้องแบบจะเอาให้ได้คือจะทำงานด้วยใช่ไหมคะทำงานที่บ้านเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันทำหลายๆอย่างแล้วก็ดูลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบ เรียกเรียกเรียกแล้วเขาจะเอาอะไรก็ไม่รู้จะจำไม่ได้แล้วอะ
ค่ะ
แต่แบบแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วคือเขาก็รัวแบบไม่หยุดเลยอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามจะสื่อสารแล้วว่าแบบของขวัญรอก่อนหรือแบบของขวัญแบบนึงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่คือตอนนั้นมันก็เป็นช่วงพีคของเขาเขาก็ไม่ฟังแต่ตอนนั้นคือจอยก็ไม่ไหวแล้วคือจอยจะมีสัญญาณบอกลูกนะคะว่า
อืม
มามีไม่ไหวแล้วนะลูก
ค่ะ
ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่าน้ำเสียงเราก็จะเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า ช็อตนั้นเนี่ยก็คือไม่ไหวจริงๆคือจอยก็หลุดจอยก็แบบ
อืม
กรีดกรีดค่ะ
ค่ะ
แต่พอจอยกรีดเนี่ยก็จะแบบน้องสาวอยู่ในบ้านด้วยคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ ลงมา เอาของขวัญออกไปแล้วจอยก็แบบปกติเขาจะทำเอาลูกใช่ไหมคะอันนี้จอยทำเอาตัวเองก็คือเอาตัวเองออกแล้วก็ไปอยู่ในห้องน้ำ
อ่ะ
ไปแบบหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปจัดการ
เออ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 
อืม
อารมณ์ตัวเองแล้วก็ลูกก็จะน้ากับคุณแม่ก็เอาไปกับยายเอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
พอ พอมันก็ค่อยออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ค่อยค่อยค่อยคุยกันเขาสงบแล้วเราก็ค่อยคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะอ๋อลูกยังจำเหตุการณ์นั้นได้
อืม
จำได้ตลอด
ค่ะจำได้ตลอดเลยอ๋อแล้วลูกเข้าใจคุณแม่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้นไม่เข้าใจอะ
อืม
อ๋อแน่นอนค่ะตอนนั้นลูกยังเด็กไงใช่ไหมแล้วตอนนี้ล่ะคะ
เกือบ
เกือบแล้ว
คือมีท้องใช่ไหมฮะไปเข้าโครงการจิตประภัสสรเนี่ย
อ่า
คือเด็กจะเกิดมาแล้วเลี้ยงง่ายอ่ะ มันดูจะอะไรอ่ะผมฟังดูแล้วมันไม่น่าจะใช่อ่ะนะแต่เป็นเพราะว่าเรามีธรรมะไงมันจึงจัดการปัญหาการเลี้ยงลูกเนี่ยได้ง่ายขึ้นผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นเหตุมากกว่านะ
ได้ดีอืม
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็จอยว่าช่วงหลายๆอย่างตอนที่เราอยู่ในท้องใช่ไหมคะแล้วถ้าเราแบบเหมือนแบบเราปฏิบัติหรือว่าเรามีลมหายใจที่เป็นลมหายใจที่ เขาเรียกว่าอะไรอะสงบถ้าบางทีเราโกรธใช่ไหมคะหัวใจเราก็จะเต้นแรงแต่ว่ามันก็
อ่า
อ่า
มีผล กับลูกที่อยู่ในท้องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่า
อ่าอ่า
คือถ้าเรามีอยู่ในวิถีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
รู้แบบว่าตามลมหายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกับเขาด้วยอะไรอย่าง
อ่า
อืม
อ่า
เงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
ฮะ
ก็ทำให้เขาเลี้ยงง่ายขึ้น
อ่า
ใช่แต่ว่าเพราะว่าอารมณ์ของแม่ก็มีผล
อ่าฮะ
อ่า
กับลูกในท้องสำคัญมากๆค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วพอเราคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยเราก็เลยพาน้องไปที่เสถียรธรรมเนี่ยตลอดเหมือนกันเลยใช่ไหมคะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
แบบเบาะเลย
ตั้งแต่แบบเบาะค่ะเพราะว่าเขาจะมีแบบกิจกรรมสำหรับเด็กเล็กๆค่ะเด็ก
ค่ะ
มี baby massage นวด
อ
นวดกระตุ้น
ืม
นวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พาไปตั้งแต่ น่าจะประมาณเดือนเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยค่ะออกมา
ค่ะ
ก็ไปเลยก็ไปนวดทุกเดือนค่ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะอย่างเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้เรามีความทุกข์ใจในการเลี้ยงลูก บ้างไหมคะ เหมือนต้องเลี้ยงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะไม่เพราะว่า
อืม
ตอนที่วันที่เราตัดสินใจว่าเราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเลือกแล้วว่าเราจะเลี้ยงเขาเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มี
ค่ะค่ะ
ว่า ฉันทุกข์เพราะว่าฉันต้องเลี้ยงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ก็คิดว่าก็เราเลือกแล้วแล้วเราก็ทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่
อืม
ถูกค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อคือเรามีสติเต็มที่ในการตัดสินใจของเรา
ใช่ค่ะ
อันนี้เราถามต่อหน้า
เรา
น้องของขวัญได้นะคะ
เนี่ย
ค่ะ
เพราะทีมงาน
<laughs>
<laughs>
บอกว่าเราสามารถถามเพราะว่าน้องของขวัญก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออฮะ
ค่ะค่ะค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าน้องของขวัญเนี่ยลูกก็ อยู่ในวัดเนี่ยนะคะ <laughs> มาตั้งแต่อยู่ในท้อง
<laughs> ใช่ค่ะ
คนก็ไม่ได้รู้สึกแบบแปลกแยกอะไรเลยเนาะในความรู้สึกของป้านะลูกนะเพราะลูกอยู่ตรงนั้นมาโดยตลอดอ่ะ แล้วตอนนี้ลูกก็ไปสถานที่เรียกบ้านที่สองนี่คือเสถียรธรรมสถานป่ะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วลูกทำอะไรที่นั่นบ้างคะ
ก็จะมีอาทิตย์ที่3ของทุกเดือนหนูก็ไปเปิดซุ้มค่ะ
อาทิตย์ที่3ของทุกเดือนเปิดซุ้มอะไร
เป็นวันลงเป็นวันครอบครัวแห่งสติค่ะ
เป็นซุ้มขายของค่ะ แบบเป็นซุ้มให้เด็กมาทำเหมือน gift shop อย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
ทำงาน DIY ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วลูกทำอะไรคะ
ทำบางครั้งก็ร้อยลูกปัดบางครั้งก็ทำกิฟต์ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้นะคะ อันนี้ทำอะไรนะคะเนี่ยที่ตาเนี่ย
ติดเพชรค่ะ
ติดเพชร <laughs> ติดทำไมคะลูก
ชอบค่ะ
อ๋อชอบอ๋อแล้วไปเห็นจากที่ไหนคะ
เออ
หนูก็เลื่อนผ่านในมือถือแล้วก็เลยเห็น แล้วก็ชอบ
อ๋อ แล้วก็ชอบ
ก็เลยไปซื้อมาติด
ไปซื้อมาสิ <laughs> โอ้เด็กสมัยนี้เนาะ
เออฮะ
เวลาเราเลี้ยงเนี่ยลูกก็จะเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆไหมคะ
ใช่ค่ะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วช่วงนี้เหมือนแบบเขาเริ่มโตใช่ไหมคะ
9 ขวบแล้วเนาะเริ่มโตแล้ว
ใช่ค่ะอย่างเรื่องติดอันเนี้ยค่ะเขาก็ขอนะคะเขา
ค่ะ อืม
หนูขอติดได้ไหมคะเลย
อ่า
จอยก็เห็นว่ามันก็โอเคมันก็ไม่ได้แบบเสียหายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้เขาติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
คือทุกครั้งเวลาเขาทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อน
ส่วนใหญ่ค่ะใช่
ส่วนใหญ่ ค่ะนอกจากว่าเราไปที่นั่นแล้วเราไปอะไรนะขายของอะคะเปิดซุ้ม
เปิดซุ้มค่ะเพราะว่าจะเป็นวันครอบครัวแห่งสติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มแบบโรงเรียนพ่อแม่ค่ะจะมีเด็กๆตั้งแต่1ขวบถึง9ขวบอะค่ะมาทำกิจกรรม
ค่ะ
เรียนรู้แบบภาวนากับงานศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือของขวัญก็9ขวบใช่ไหมคะเหมือนเป็นพี่โตแล้ว
อ่า
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยได้เรียนรู้การทำงานคราฟต์งานมือมาตอนนี้เขาเป็นพี่เขาก็ ออกแบบกิจกรรมอะค่ะในแต่ละเดือน
อ่า
ให้น้องๆทำอะไรเงี้ยสอนน้องๆทำ
ค่ะค่ะ ดีจังเลยเนาะ
อืม
โอ้ อ๋อคอร์สแบบนี้ที่เสถียรธรรมสถานมีตลอดเลยเหรอคะ
มีทุกเดือนค่ะ
มีทุกเดือน
วันอาทิตย์ที่3ของทุกเดือนค่ะ
อ๋อ คุณแม่สามารถพาลูกๆไปได้เลย
ต้องมีสมัครลงทะเบียนก่อนค่ะ
อืมอืม
อ๋อต้องสมัครไปก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พาเด็กๆไป
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะครอบครัวแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ นอกจากไปเปิดบูธใช่ไหมคะเปิดซุ้มแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมอะไรกับที่เสถียรธรรมอีกคะ
ก็จะมี พวกปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย
ปฏิบัติธรรมปฏิบัติยังไงคะลูก
ค่ะ แต่หนูยังไม่เคยหนูบวชเลย
<laughs> หนูบวชเมื่อไหร่คะหนูบวชอายุเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะ บวชเลย
หนูบวชน่าจะ3 ปีที่
ตอนนั้น 5ขวบ
หก
5 6
6 ขวบค่ะ
6 ขวบ
อืมอืม
หนู ยังไงคะเดี๋ยวป้าไม่ค่อยเข้าใจคือยังไงคะลูก
ข้ามขั้นค่ะ
ข้ามขั้น
<laughs>
ยังไงคะลูกเล่าใหม่เลยว่าทำไมถึงอยากจะไปบวชทำไมถึงข้ามขั้นคะลูก
เพราะว่า ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมค่ะ
อืม
เคยแต่ไปเช้าเย็นกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปช่วย
อืม
แล้วก็ตอนที่บวชเนี่ยตั้งใจบวชให้คุณยายจ๋าเพราะว่าตอนที่คุณยายจ๋าคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
อ๋อคือบวชหลังจากที่คุณยายจ๋าคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
อ๋อก็เลยอยากจะบวชให้กับท่าน
ใช่ค่ะ
อ๋อปรึกษาคุณแม่ก่อนไหม
ตอนนั้นปรึกษาคุณแม่ก่อนไหม ไม่ค่ะแค่บอกว่าจะบวช
อ๋อไม่ได้ปรึกษาแค่บอกเฉยๆคุณแม่รับทราบว่าจะบวช
แต่ตอนนั้นมีเรื่องเดียวที่หนูติดก็คือเสียดายผม
อ๋อแล้วผมหนูยาวเหมือนกัน
ตอนนั้นยาวค่ะ
อ๋อยาวติดอยู่เรื่องเดียวเสียดายผม
ค่ะ
และทำไมถึงอยู่ๆก็ตัดสินใจว่าไม่เสียดายละ ถึงบวช
ก็ยังเสียดายอยู่แต่ว่าแบบก็ทำเพื่อคุณยายค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็ทำเพื่อคือทำทั้งที่เสียดาย
อืม
เสียดายแต่ก็มีความสุขค่ะ
เสียดายก็มีความสุขโอ้โหนะชัดเจนนะเสียดายแต่ก็อยากทำให้คุณยายจ๋า นะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทำไปก็เสียดายผมไปแล้วตอนที่โกนล่ะคะรู้สึกยังไงถ้าอย่างนั้น
คุณรู้สึกยังไง
ตอนที่เขาเริ่มตัดผมเราแล้วเนี่ยเพราะเราเสียดายผมไง
ตอนที่ตัดอะไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ตอนที่โกนนะคะคัน
<laughs> คันอะไรคะคันศีรษะ
คันค่ะเพราะว่าผมมันทิ่ม
แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงตอนที่ลูกบอกว่าอยากจะบวชให้คุณยายจ๋า
อนุโมทนา
อ๋อ
อืม แสดงว่าคุณยายจ๋านี่ต้องสำคัญต่อหนูมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูถึงได้ตัดสินใจ เสียสละผมที่หนูหวงมากอ่ะใช่ไหมคุณยายจ๋าสำคัญกับหนูยังไงครับ
อืม
ก็คือช่วยให้หนูได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ
เช่น
เช่นเรื่องลมหายใจ เวลาเราหงุดหงิดนะคะให้จัดการกับ ตัวเองอะค่ะจัดการกับความหงุดหงิด
อืม
ไม่ให้จมอยู่กับความหงุดหงิดนาน
เวลาของรายการธรรมในใจวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่า คุณแม่จอยนำธรรมะเนี่ยมาใช้ในชีวิตของคุณแม่จอยเองได้ยังไงนะคะแล้วก็น้องของขวัญเองด้วยเนี่ยนะคะ คือเด็กนี่อย่าคิดว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยนะคะจำได้หมดอะบางทีผู้ใหญ่ยังลืมเลยเนาะเพราะบางครั้งเราไม่ค่อยสนใจว่า เด็กจะรู้สึกยังไงนะคะ แต่การที่น้องของขวัญเนี่ยได้มาพูดคุยในวันนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งแม่ลูกเนี่ยเขาสนิทกัน แล้วก็คุยกันได้ทุกๆเรื่องนะคะ และเราเองก็ขออนุญาตกับคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยน้องของขวัญเนี่ยนะคะเขารับทราบโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่แม่ลูกเนี่ยคุยกันเนี่ยนะคะ ช่วยลดปัญหาในการเลี้ยงดูเนี่ยได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของคุณแม่จอยกับน้องของขวัญยังมีต่ออีกหนึ่งเสาร์ด้วยกันนะคะส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นอกจากความคิดถึงแล้วได้อะไรอีกคะลูก
ได้ตกใจเพราะว่ากลับบ้านไปโดนหมาเห่าหมาจำไม่ได้ กวนหัวค่ะก่อนหน้านี้ผมยาวหมาน่าจะจำรูปที่ผมยาว
จอยมีคำสอนหนึ่งของคุณยายค่ะคุณยายจะพูดเป็นเสมอเลยคำนี้คุณยายบอกว่า เราต้องห่างเพื่อเห็นลูก จอยว่า ความวางใจที่แม่มีให้กับลูกค่ะมันจะทำให้เขามีความมั่นใจ ที่จะทำอะไรแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยถามคุณแม่ไหมคะว่าถ้าเดี๋ยวหนูเนี่ยไป เรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุณแม่จะอยู่ได้ไหมคะ
มีแต่หนูถามว่าถ้ามีไม่อยู่แล้วหนูจะอยู่ยังไงเวลาที่เราหงุดหงิดอะค่ะ
ค่ะ
เออ
ให้กลับไปตามลมหายใจค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบมีสติค่ะ